สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมพบเจอกันวันนี้นะครับผมมีขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะครับ มาชวนผู้ชมกินด้วยกันวันนี้จัดมาเป็นถาดใหญ่เลยนะครับผม
อืม
วันนี้ก็เครื่องเคียงก็มีหลายอย่างนะครับ มีทั้งผัก มีทั้งมะระนะครับ ผมมีแคบหมูด้วยนะฮะ
โอ้ เครื่องเครื่องเครื่องเคียงเยอะวันนี้
อืมมีหลายอย่างนะครับผม
เปื่อยไหมเนี่ยพี่เกม
พี่ก็ต้มครึ่งชั่วโมงอะนะ
อ๋อแต่ดูแต่ดูแล้วว่ามันมันร่อนอยู่นะคุณผู้ชม
น่าจะเปื่อยแล้ว ลองกินก่อน เปื่อยไหม ไม่เปื่อยก็พอได้นั่นแหละ
พอได้ไม่ได้เปื่อยขนาดนั้น
<laughs> มาคุณผู้ชม กินขนมจีนด้วยกันครับผม
อืมแต่กำลังดีนะ
ลองมีอะ
มันได้เคี้ยวดี
เหรอ เฮ้ยถาดใหญ่เลย
อืม อร่อยอ่ะ ใส่กะทิเยอะแน่เลยเนี่ย
กะทิเยอะมาก
มันแบบว่ามันข้นมาเลย
นนท์ไม่อ่านแชทอ่ะ พี่บอกให้เอาใบมะยมมา
ใจเป็นเย็นมาถึงบ้านพี่เกมมึงเด้งมึง อืม
เดี๋ยวใส่น้ำก่อน น้ำขนมจีนเยอะแยะ นี่ น้ำยากะทิตีนไก่ อ่ะ ตักเองครับ
แต่ขนมจีนกินกับไอ้ใบมะยมนี่อร่อยมากนะ
อร่อยนะ
มันมันมันดี
ใช่ พี่ก็ชอบ อืม วันนี้เพลงดังจังเลยอ่ะ
ดังมาก วันนี้เขาเปิดดัง อืม
เอาซ่อมอ่ะ ง่ายเลย
อ่า
อันนี้ตักไม่ค่อยขึ้นเลย
ตักยากนิดนึง ชิมก่อนคุณผู้ชม อืม
นะ
น้ำยาข้น
มีต้นหอมก็มี ต้นหอมของเราเองวันเนี้ย
ทีเด็ดทีเด็ดต้องมาละ อืมคุณผู้ชม อืม
เปื่อยไหม
เปื่อยอยู่
อืม
กำลังดีอ่ะผมว่า อืม ชอบน้ำยา
แล้วก็ต้มครึ่งชั่วโมงนะ มันน่าจะเปื่อยกว่านี้นะ
น้ำยามันเจ้มจ้นจังเลยอ่ะ
อืม
มาเร็วคุณผู้ชม ขนมจีน คนเหนือเรียกขนมเส้นปะ
อืม
ขนมเส้น
ขนมเส้นน้ำยา
ขนมเส้นน้ำยา
นนท์มีน้ำยาไหมเนี่ย
มีสิผมนี่เป็นคนที่มีน้ำยามากจะบอกให้
ฮะ น้ำยาอะไร
คือผมเป็นคนมีน้ำยาคือทำอะไรก็ได้อะ ใช้ทำอะไรก็ทำเป็นอ่ะเอาง่ายผมมีน้ำยา แน่นอนปะ
เอาหมดถาดอ่ะนนท์ <laughs> เอามาเยอะเอาหมดถาดเด้อ
แต่จีนนี่เก็บมาเยอะมาก
ขนมจีนหนึ่งกิโล เข่งหนึ่งอ่ะเข่งเข่งละโลอ่ะ เดี๋ยวไปเอางาน
นี่เราเราเรากินกันเยอะขนาดนี้นะ
เดี๋ยวเอาไปเอาบ้านงานมาอีกนิดนึงก็ได้
อย่า
เออ
ถ้าจะกินก็กินนู่นเลย
เอาเหรอ
เดี๋ยวไปเอามาไม่ดีไม่ดี
เฮ้ยแคบหมูแคบหมูเขามี เนี่ย นินทาเขาเขาดับดับเพลงเลย
ไปเอามาเดี๋ยวเขาว่าเอาได้
ไม่ว่าหรอกเราไปช่วยเขาล้างจานเนาะ แคบหมูนี่นนท์
อืม
อืม ของกูก่อน
ถ้ากินกับผักเนี่ยอร่อย
โอ้น้ำมันโดนดูดไปแล้วเนี่ย
หืม กระดูกที่คอได้ข้าวโพด
แดดสองหน้านนท์
ไม่เป็นไร ดูเจิดจ้าดิ เดี๋ยวปกติหน้าชอบมืดมนไง
อืม
เวลาไม่มีแดด
ตามสภาพอากาศ ไม่ตกแต่ง เดี๋ยววันที่หนึ่งก็ งานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์งานประจำ
อืม
ปีของวัด ไม่มีงานเอ้ยมันมีร้านขนมจีนที่อร่อยอยู่นะ
ครับ
อืม
เป็นงานนี่แบบว่าร้านขนมจีนเข้ามาขายเยอะมากมีแต่ร้านอร่อยอร่อยเลย
แต่มันไกลบ้านเราอยู่
ใช่
เพราะมันอยู่ในนู่นน่ะลับแลอะ
ในเมืองเลยแหละ
แต่ก็ไม่ไกลฝัน ถ้าจะไป
มาหากินของอร่อย
ขนาดสุโขทัยงานลอยกระทง
อืม
พวกเรายังไปเลยคุณผู้ชม เนี่ยขี่รถด้วยนะสองชั่วโมงครึ่งเหรอ อืม
ที่ไหนมีของกินอร่อยเราซิ่งไปที่นั่นอ่ะ
พริกนน พริก
<laughs> no no กำลังกินแบบอร่อยอย่าอย่าอย่า เดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันขึ้น
ไม่กินพริกมันจะไม่อร่อยได้ไง มันไม่หอมได้ไง
มันอร่อยก็จริง ผมไม่ชอบมันสะอึก
อืมอร่อย
อ้าวหมดแล้ว หมดเลย <laughs> ชอบง่ายกว่า
เออ อ่ะเอาไปเลย
แป๊บนึง
เอาเร็วเอามาเอาถ้วยมาเร็ว
แยกก่อน มันติดมันติด
ถ้วยมาถ้วยมา อึ๊บ
โอ
เอ้
ย
อร่วมด้วยช่วยกันนี่ครับผม
อืม อืม
ฟังเพลงก็เหงา ได้ยินเพลงแบบนี้ก็เหงานะคุณผู้ชม
มันกล่อมเรา มันเหงามันซึม
มันไม่เหมือนเพลงเต้นหน้าฮ้านอะ
เดินอาหารนี้พี่เกมชอบแบบ อย่างนี้เนาะ มันม่วนมันม่วน <laughs> อืม
อืมเอามาเร็ว ตักมา ให้หมดถาดเลย
อืมไม่ยากหรอก มันเป็นกระดูกอันนี้
แต่ผักอะผักไม่หมดแล้วน่ะไปคนละสามตีน
เน้นด้วย <laughs> เน้นด้วย ไหนอีกตีนหนึ่งอ่ะ หมกอยู่อ่ะ
นี่
<laughs> ไม่กินนะตีนดำ
เอาไปไหนนี่เส้นนี่
กำลังมันล้นถ้วย อืม
และแค่หมูนอน แค่หมูแค่หมูเก็บไว้ให้น้องหมาก็ได้
แคบหมู เฮ้ยจะไม่ได้ไงเนี่ยของอร่อย
พอแล้ว
อ้าว พอจะจบคลิป
อืม
ดับไปเลย
มานานแล้วไปโอเคครับผมวันนี้ก็ชวนผู้ชมมากินขนมจีนน้ำยาตีนไก่ด้วยกันนะครับผม ก็หมดนะครับผมขนมสำหรับขนมจีนนะครับผมสำหรับอ่าแค่หมูก็เดี๋ยว ไม่เป็นไรผักก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวยังมีขนมจีนที่อยู่ในบนบ้านอีกแล้วก็น้ำยาอยู่ในหม้อนะครับผม
<laughs> ยังได้ยามอีกหนึ่ง่
อาเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปวันต่อไปนะครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แซ่บหลาย